MOTIF Intercooler.
Intercooler MOTIF สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามา Unbox Intercooler จาก MOTIF ผมนำของ Isuzu ปี 2012 ถึง 2019 เครื่อง 2.5 และ 3.0 ดีเซลมาให้ชมกันครับ บอกเลยว่างานนี้ของดีมีคุณภาพแน่นอน เริ่มจากส่วนสำคัญที่สุดเลยครับ นี่คือหลอดระบายความร้อนแบบหลอดเหลี่ยม ตัวนี้เป็นแผงระบายความร้อนที่เรียงตัวกันแน่นสวยช่วยแลกเปลี่ยนความร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ หน้าที่หลักของมันคือลดอุณหภูมิของอากาศที่ถูกอัดจากเทอร์โบให้เย็นลง ก่อนจะเข้าเครื่องยนต์ครับ อากาศที่เย็นลงจะมีความหนาแน่นมากขึ้น ทำให้การเผาไหม้ในห้องเครื่องสมบูรณ์กว่าเดิม ส่งผลให้เครื่องแรงขึ้น มีกำลังดีขึ้น และช่วยเพิ่มแรงม้าได้จริง ต่อมาครับ ส่วนที่เป็นเสื้อของ Intercooler ผลิตจากวัสดุคุณภาพสูงคือพลาสติก PA66GF30 หรือก็คือไนลอน 66 และเสริมใยแก้ว 30% วัสดุตัวนี้แข็งแรงมาก ทนร้อนทนแรงดันและไม่กรอบแตกง่าย เรียกได้ว่าเหมาะกับงานยานยนต์สุดๆ ใช้แล้วมั่นใจได้ในความทนทานครับ ตรงด้านข้างทั้งสองฝั่งจะเห็นว่ามีจุดยึดพร้อมบูชและยางรองแถมมาให้ครบ ติดตั้งง่ายไม่ต้องหาซื้อเพิ่ม เปิดกล่องมาก็พร้อมประกอบได้เลยครับ ต่อมาครับ มาดูที่ด้านบนของ Intercooler กันบ้าง จะเห็นเลยว่ามีโลโก้ MOTIF ที่ถูกเลเซอร์ไว้ชัดเจน ด้านข้างโลโก้จะมีรหัสสินค้าและรายละเอียดรุ่นรถระบุไว้ครบถ้วน ช่วยให้เราตรวจสอบความถูกต้องของรุ่นได้ง่าย ไม่สับสนแน่นอนครับ และที่สำคัญด้านข้างยังมีการเลเซอร์วันเดือนปีที่ผลิตเอาไว้ด้วย เพื่อให้ลูกค้าสามารถเช็คได้ทันที ว่าสินค้าใหม่จากลายการผลิต มั่นใจได้เลยว่าได้ของแท้ของใหม่ ไม่ค้างสต็อกครับ สินค้า MOTIF ผลิตโดยโรงงานผู้ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ที่ได้รับรองมาตรฐานคุณภาพการผลิตระดับสากล ตลอดจนการคัดสรรวัตถุดิบในการผลิต การควบคุมคุณภาพระดับมาตรฐานเดียวกับอะไหล่แท้ OE ทำให้มั่นใจได้ว่าสินค้า MOTIF เป็นสินค้าคุณภาพสูง มีรับประกันสินค้าทุกชิ้น และตอบสนองต่อการใช้งานของท่านได้อย่างดีเยี่ยมแน่นอนครับ
MOTIF Intercooler.
Intercooler MOTIF